สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาฝากร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านว่า Momint Beaty Shop Momint Beaty Shop นะคะ มีทั้งโลชั่น สบู่ ครีม แล้วก็ hairpiece hairpiece วิกผมนะคะ อะไรต่อ แล้วก็มีอืม รีเทนเนอร์นะคะ เป็นรีเทนเนอร์ดัดฟัน เป็นลายเหงือกนะคะ มีทั้งท่อสี มีทั้งโอลิง มีทั้งรางรถไฟเลยอะไรทั้งนั้น มี chain ด้วย แล้วก็มีเอ่อ chain ผสมลิงด้วยนะคะ มีเยอะแยะเลย มีทุกสีด้วย สวย
ค่ะ ส่วน hairpiece นะคะ มีทุกสีนะคะ อ่า ความยาว หกสิบ เซนติเมตรนะ อยู่ที่ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะสนใจสั่งซื้อได้นะ
ไม่แพงนะ
ที่ อ่า เฟซบุ๊ก นะคะ ชื่อเฟซก็ M U T A Y เว้นวรรคนะคะ N A R I S A R A ค่ะ Facebook นะ
อ่าน ว่า
ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะ T U I T A Y underscore นะคะ N A I ผิด
ผิดนะคะ เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อ่า T U I T A Y นะคะ
T U
แล้วก็ underscore N A R R I S A R A นะคะ
สกอ
มาทันไหมคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งห้าสอง นะคะ สี่สองเก้าเจ็ด ค่ะ แอด แอดเฟซ แอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ อ่า โทรมาได้เลยนะคะ ที่ตามเบอร์ที่ให้ไว้ รับตัวแทนทั่วประเทศเลยนะ ค่าสมัครไม่เสียนะคะ สมัครฟรีค่ะ ถ้าสนใจติด ติดต่องานนะคะ ได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้เลยนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของกำลังส่งไม่ทันเลย ออเดอร์ล้นนะคะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วเหมือนกันนะคะ ดึกพอสมควรนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืม กด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใต้ล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย นอนแล้ว